บทที่ ห้า ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเลือกใช้ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว และการใส่รูปแบบการเปลี่ยนฉากมัลติมีเดีย
สาระการเรียนรู้ ในหัวข้อที่เกี่ยวกับภาพนิ่ง ห้า หัวข้อ ได้แก่ หนึ่ง. ความหมายของภาพนิ่ง สอง. ประเภทของภาพนิ่ง สาม. คุณสมบัติของภาพนิ่ง สี่. การเลือกใช้ภาพนิ่ง ห้า. การใส่ภาพนิ่ง
สไลด์นี้เป็นสาระการเรียนรู้ที่ต่อเนื่อง ซึ่งเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับภาพเคลื่อนไหว ห้า หัวข้อได้แก่ หก. ความหมายของภาพเคลื่อนไหว เจ็ด. ประเภทของภาพเคลื่อนไหว แปด. คุณสมบัติของภาพเคลื่อนไหว เก้า. การเลือกใช้ภาพเคลื่อนไหว สิบ. การใส่ภาพเคลื่อนไหว
ความหมายของภาพนิ่ง ภาพนิ่งหรือ still images หมายถึง ภาพที่ไม่มีการเคลื่อนไหว ซึ่งอาจได้มาจากการถ่ายภาพ การวาดภาพ หรือการสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ หรือการนำมาจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เช่น อินเทอร์เน็ต หนังสือ หรือคลังภาพ ภาพนิ่งถือเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญของสื่อมัลติมีเดีย เพราะช่วยสื่อความหมายให้เข้าใจง่ายขึ้น และเพิ่มความน่าสนใจให้กับสื่อ
ประเภทของภาพนิ่ง ภาพนิ่งที่ใช้ในมัลติมีเดียมี สี่ ประเภทดังนี้ หนึ่ง. ภาพถ่าย ได้จากกล้องถ่ายภาพหรือสมาร์ทโฟน ใช้เพื่อบันทึกความจริง เช่นภาพสถานที่ บุคคล เหตุการณ์จริง และเหมาะสำหรับสื่อการสอน ข่าวสาร หรือการโฆษณา สอง. ภาพวาดหรือกราฟิก อาจเป็นภาพที่วาดด้วยมือ หรือใช้คอมพิวเตอร์สร้าง ใช้ในการอธิบายเนื้อหา เช่นแผนภาพ แผนภูมิ อินโฟกราฟิก และช่วยให้เข้าใจข้อมูลเชิงทฤษฎีได้ง่ายขึ้น
สไลด์นี้เป็นประเภทของภาพนิ่งที่เหลือ สาม ประเภทได้แก่ สาม. ภาพสัญลักษณ์ หรือ symbols icons เช่น โลโก้ เครื่องหมายลูกศร ปุ่มควบคุม ใช้เป็นสัญญาณบอกทิศทางหรือแสดงความหมายบางอย่าง ซึ่งพบได้ทั่วไปในการออกแบบเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน สี่. ภาพศิลปะ หรือ artworks illustrations เป็นภาพที่เห็นความสวยงามและสร้างสรรค์ ใช้ในการ์ตูน เกม โปสเตอร์ หรือสื่อบันเทิง ช่วยดึงดูดความสนใจและสร้างอารมณ์ร่วม
คุณสมบัติของภาพนิ่งประกอบด้วย หนึ่ง. ความชัดเจน ไม่เบลอมีรายละเอียดที่ชัดเจน สอง. เหมาะสมกับเนื้อหา สอดคล้องกับข้อความหรือเรื่องที่นำเสนอ สาม. ดึงดูดสายตา ใช้สีสัน องค์ประกอบที่สวยงาม สี่. ขนาดและรูปแบบเหมาะสม ไฟล์ไม่ใหญ่เกินไปเพื่อไม่ให้สื่อทำงานช้า เช่น JPEG พี เอ็น จี GIF
การเลือกใช้ภาพนิ่ง การเลือกใช้ภาพนิ่งประกอบด้วย หนึ่ง. ความเหมาะสมกับเนื้อหา มีความเชื่อมโยงกับข้อความหรือเรื่องราวที่นำเสนอ สอง. ความชัดเจน มีความชัดเจนทั้งรายละเอียดและสี สาม. ความถูกต้องและน่าเชื่อถือ มีความถูกต้องตามหลักวิชาการ หรือข้อเท็จจริง สี่. ความสวยงามและดึงดูดความสนใจ ห้า. ขนาดและรูปแบบไฟล์ หก. ความถูกต้องตามลิขสิทธิ์ เจ็ด. ความเหมาะสมทางวัฒนธรรมและจริยธรรม
ขั้นตอนการใส่ภาพนิ่งประกอบวิดีโอ หนึ่ง. เข้าโปรแกรม Adobe Premiere Pro สอง. คลิกที่ New Project สาม. ปรากฏกรอบ New Project กำหนดชื่อตามต้องการ ในที่นี้กำหนดชื่อ Show Product สี่. คลิกที่ Browse เพื่อเลือกโฟลเดอร์ที่ใช้เก็บชิ้นงานตรงช่อง Location ขั้นตอนการใส่ภาพนิ่งที่ต่อเนื่อง ห้า. คลิกชื่อโฟลเดอร์ที่ต้องการ ในที่นี้คือ Premiere ศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วคลิกที่ Select Folder หก. เมื่อกำหนดชื่อและแหล่งเก็บงาน หรือ Name และ Location เสร็จแล้วให้คลิกที่ OK เจ็ด. ปรากฏหน้าต่างของโปรแกรม Adobe Premiere Pro ขั้นตอนการสร้าง Sequence หรือ Sequence หนึ่ง. คลิกเมนูไฟล์ คลิก New คลิก Sequence หรือกดแป้น Ctrl N สอง. กำหนดค่าของ Sequence หรือ Available Project ในที่นี้เลือก Standard สี่สิบแปดเคเอช สาม. กำหนดชื่อในช่อง Sequence Name ในที่นี้กำหนดชื่อ Sequence ศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วคลิกที่โอเค สี่. ปรากฏหน้าต่างของโปรแกรมหลังจากที่ได้กำหนดค่า Sequence หรือ Sequence เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการนำเข้าภาพรูปหรือ Image เพื่อจัดทำเป็นวิดีโอ หนึ่ง. คลิกเมาส์ขวาบริเวณส่วนของ Project Show Product สอง. คลิกที่ Import สาม. เลือกภาพต้องการที่ต้องการจากแหล่งข้อมูล ในที่นี้เลือกรูปภาพทั้งหมด สี่ ภาพ เสร็จแล้วคลิกที่ Open สาม. ภาพที่นำเข้ามาจะปรากฏในโปรเจกต์ สอง. เลือกภาพที่ต้องการแล้วลากไปวางไว้ในไทม์ไลน์ สาม. ภาพในไทม์ไลน์และโปรแกรม Sequence จะถูกแสดงผลให้เห็นภาพรูปต่างๆ ความหมายของภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวหรือ Animation หมายถึงภาพที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องตามลำดับเวลาทำให้ผู้ชมรู้สึกว่า ภาพนั้นมีชีวิตไม่หยุดนิ่ง ซึ่งอาจเกิดจากการถ่ายทำวิดีโอจริง หรือการสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ และซอฟต์แวร์กราฟิกส์ ภาพเคลื่อนไหวจึงเป็นส่วนสำคัญของสื่อมัลติมีเดีย ที่ช่วยดึงดูดความสนใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสาร หลักเกณฑ์ในการเลือกใช้ภาพเคลื่อนไหวประกอบด้วย หนึ่ง. ความเหมาะสมกับเนื้อหา โดยเลือกภาพเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกับเรื่องที่สอนหรือนำเสนอ และไม่ควรใช้แอนิเมชันที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือทำให้ผู้เรียนสับสน สอง. ความชัดเจนและเข้าใจง่าย การเคลื่อนไหวต้องไม่เร็วหรือซับซ้อนเกินไป และต้องแสดงขั้นตอนหรือการเปลี่ยนแปลงให้ผู้เรียนติดตามได้ง่าย สาม. ความจริงและความน่าเชื่อถือ หากใช้ในการเรียนการสอน ควรมีความถูกต้องตามหลักวิชาการ และภาพเคลื่อนไหวควรสะท้อนความจริง เช่นการหมุนของโลก การเคลื่อนไหวของเครื่องจักร หลักเกณฑ์การเลือกใช้ภาพเคลื่อนไหว สี่. ความสวยงามและดึงดูดความสนใจ ควรเลือกภาพเคลื่อนไหวที่มีสีสัน องค์ประกอบลงตัว และดึงดูดผู้เรียน แต่อย่าใส่เอฟเฟกต์มากเกินไป เพราะอาจทำให้เสียสมาธิ ห้า. ขนาดและไฟล์ประสิทธิภาพ โดยเลือกใช้ไฟล์ที่มีขนาดเหมาะสม ไม่ใหญ่เกินไปจนทำให้สื่อช้าหรือเปิดไม่ได้ ส่วนไฟล์ที่นิยมใช้คือ เอ็ม พี โฟร์ AVI GIF หรือ SWF หลักเกณฑ์การเลือกใช้ภาพเคลื่อนไหว หก. ความเหมาะสมด้านเวลา ระยะเวลาของแอนิเมชันไม่ควรยาวเกินไป หากใช้เพื่อสอนควรสั้น กระชับ เข้าใจง่าย เจ็ด. ลิขสิทธิ์และแหล่งที่มา โดยเลือกใช้แอนิเมชันที่สร้างเอง ดาวน์โหลดจากแหล่งที่อนุญาต หรือซื้ออย่างถูกต้อง และหลีกเลี่ยงการนำคลิปที่มีลิขสิทธิ์มาใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต ขั้นตอนการใส่ภาพเคลื่อนไหว หนึ่ง. คลิกเมาส์ขวาบริเวณส่วนของ Project Show Product แล้วคลิกที่ Import สอง. คลิกภาพเคลื่อนไหวที่ต้องการ แล้วคลิกปุ่ม Open สาม. ภาพเคลื่อนไหวจะปรากฏใน Show Product สี่. ลากภาพเคลื่อนไหวไว้ในส่วนของ Timeline ต่อจากรูปภาพสุดท้าย ห้า. เลื่อน Playhead Gamification การใส่รูปแบบการเปลี่ยนฉาก การเปลี่ยนฉากจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่คลิปหนึ่งจบลง และคลิปใหม่เริ่มต้น การเปลี่ยนฉากที่นิยมใช้มากที่สุดคือ การตัดฉากเมื่อคลิปต่อไปเริ่มต้น เอฟเฟกต์พิเศษที่นิยมใช้ในการเปลี่ยนฉากมากที่สุดคือ Cross Dissolve สำหรับวิดีโอ หรือ Crossfade สำหรับเสียง วิธีปฏิบัติการใส่รูปแบบการเปลี่ยนฉาก หนึ่ง. เปิดไฟล์เดิมในที่นี้คือ Show Product สอง. คลิกคำสั่ง Effect สาม. คลิกที่ Video Transitions สี่. เลือกรูปแบบการเปลี่ยนฉากตามต้องการ ในที่นี้เลือกแบบ Dissolve ห้า. เลือกรูปแบบ Dissolve ที่ต้องการ ในที่นี้เลือกแบบ Film Dissolve โดยกดเมาส์ค้างไว้ หก. ลากเมาส์มาวางไว้ตรงช่วงต่อของภาพหรือวิดีโอ เจ็ด. ปฏิบัติจนครบ ทั้งนี้ไม่ควรมีหลายแบบมากเกินไป แปด. กดปุ่ม Play เพื่อทดสอบ เก้า. สังเกตว่าเมื่อนำเมาส์มาวางไว้ตรงเอฟเฟกต์จะปรากฏชื่อของเอฟเฟกต์ที่ใช้อยู่ และถ้าต้องการเปลี่ยนให้ลากมาทับเอฟเฟกต์เดิมได้เลย สิบ. บันทึกไฟล์ จบบทที่ ห้า ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกใช้ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว และการใส่รูปแบบการเปลี่ยนฉาก วิชาโปรแกรมมัลติมีเดีย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัด กิจกรรม และใบงาน